เรียนรู้ที่จะเตรียมทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตในแต่ละช่วงวัยช่วยตอบโจทย์การพัฒนาคนไทยให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศช่วยให้ทุกคนบรรลุศักยภาพของตนเองมีทักษะที่ดีในการดำรงชีพผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรีวันนี้เราจะพูดกันเรื่องทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตในแต่ละช่วงวัยครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้รูปแบบการพัฒนาคนเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นภาคการศึกษาจึงต้องปรับตัวเพื่อเตรียมคุณภาพคนให้มีความพร้อมด้านทักษะแห่งอนาคตที่จำเป็น โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ในช่วงปฐมวัยหรือว่า ศูนย์ถึงห้า ปี เด็กๆควรได้รับโอกาสในการสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวอย่างปลอดภัย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีมุมมองต่อโลกอย่างกว้างขวางเตรียมพร้อมพัฒนาในทุกด้าน ทั้งร่างกาย สติ ปัญญา อารมณ์ และสังคม ควบคู่กับการพัฒนาผู้ปกครอง ผู้ดูแลและครูให้มีความรู้เกี่ยวกับการที่จะพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตสำหรับช่วงวัย คือการคิดสร้างสรรค์ ความอยากรู้อยากเห็น ความสามารถทางกายภาพ การแก้ปัญหา และการสื่อสาร รวมถึงการอ่านออกเขียนได้ความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลและการเข้าใจผู้อื่น ช่วงวัยเรียนวัยรุ่น ห้าถึงสิบสอง ปี ควรให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นหลากหลาย ครอบคลุมการพัฒนาทั้งกาย ใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา รวมถึงทักษะพื้นฐาน และทักษะที่เชื่อมโยงสู่โลกการทำงาน ไม่จำกัดอยู่แต่ในห้องเรียน ส่งเสริมการค้นหาตัวตนและความถนัดของเด็ก และมีช่องทางการเรียนรู้ได้ทันทีทั้งในและนอกระบบ โดยทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตสำหรับช่วงวัยนี้ก็คือความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การอ่านออกเขียนได้ การเป็นผู้เรียนเชิงรุก การเป็นพลเมืองที่ดี ความอยากรู้อยากเห็น และการที่จะมีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ ช่วงวัยแรงงาน สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ควรเสริมสร้างความต้องการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งการเรียนรู้อย่างเป็นทางการ และไม่เป็นทางการ และต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตสำหรับช่วงวัยนี้ก็คือความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล และการแก้ปัญหา ความรู้ทางธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ การคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกับผู้อื่น การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมที่หลากหลาย ช่วงวัยผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปควรมีรูปแบบการเรียนรู้ใหม่ๆที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ สนับสนุนการนำความรู้และประสบการณ์ของผู้สูงวัยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ชุมชน และตัวผู้สูงอายุเอง เพื่อเสริมสร้างคุณค่าและต่อยอดบทบาทในสังคมของผู้สูงอายุ และรับมือกับการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างยั่งยืนโดยทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตสำหรับช่วงวัยนี้คือการปรับตัว การมองโลกในแง่ดี ความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ และการเข้าใจผู้อื่น รวมถึงการแก้ไขปัญหา สำหรับแนวทางการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคต ในแต่ละช่วงวัยที่สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ครอบคลุม สี่ มิติที่มีความเกี่ยวพันกันคือการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษา กระบวนการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ การพัฒนาสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ และการส่งเสริมเทคโนโลยีการศึกษา การขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาจะต้องมีนโยบายและงบประมาณสำหรับแต่ละช่วงวัย โดยเฉพาะเด็กปฐมวัยที่จะต้องเตรียมความพร้อมทั้งเด็กและผู้ดูแลปฏิรูปหลักสูตรและกระบวนการเรียนการสอนให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการและจำเป็นควบคู่กับการยกระดับวิชาชีพครู และจัดการศึกษาแบบกระจายอำนาจ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเงินทุนให้พัฒนาตัวเอง สนับสนุนการเรียนรู้ในที่ทำงาน มีหลักสูตรเฉพาะสำหรับผู้ใหญ่และสายอาชีพที่แตกต่างกัน และส่งเสริมการจ้างงานและการเรียนรู้ของผู้สูงอายุ การจัดกระบวนการเรียนรู้จะต้องใช้กิจกรรมที่เหมาะสมกับช่วงอายุ ลักษณะการเรียนรู้และความสนใจของแต่ละคน เน้นแบ่งปันความคิดและมีรูปแบบไม่เป็นทางการ ผสมผสานการเรียนรู้กับการทำงาน เสริมสร้างสมรรถนะจากประสบการณ์จริง และผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมให้ผู้เรียนวางแผนการเรียนรู้ มีการอบรมที่มีคุณภาพ เน้นการฝึกอบรมเชิงประสบการณ์ การอภิปราย การบูรณาการ การเรียนรู้แบบร่วมมือ ต่อยอดทักษะและความรู้เดิม การพัฒนาสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สนับสนุนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ สร้างพัฒนาการทางสมอง และให้อิสระแก่เด็ก ออกแบบพื้นที่การเรียนรู้ที่รองรับกิจกรรมและการทำงานที่แตกต่างกันได้ ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง มีปฏิสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนกัน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในองค์กร มีเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพที่ชัดเจน จัดสภาพแวดล้อมอย่างเหมาะสมกับช่วงวัย เช่น มีบรรยากาศ เห็นอกเห็นใจ ผ่อนคลาย เป็นมิตรต่อการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ การส่งเสริมเทคโนโลยีการศึกษาต้องจัดสื่อและเทคโนโลยีช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัย เช่น แพลตฟอร์มเพื่อเข้าถึงเนื้อหา และนวัตกรรมวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบสนองผู้เรียนแต่ละคน ใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการทำงาน การประเมินผลงาน การวางแผนอาชีพ โดยคำนึงถึงธรรมชาติและลักษณะการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ซึ่งรัฐบาลเชื่อมั่นว่าทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตหรือว่า Future Skills นี้จะช่วยตอบโจทย์การพัฒนาคนไทยให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศและสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีคุณภาพในทุกช่วงวัย ช่วยให้ทุกคนบรรลุศักยภาพของตนเอง และมีทักษะที่ดีในการดำรงชีพผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ